ครับวันนี้สุชาติสวนพูลเพชรเป็นร้านก็มารีวิวเครื่องสี
เวลาใช้งานก็ แค่นี้แหละครับ
นะครับ เครื่องสีข้าวนะครับพอดีมีญาติทางจันทบุรีเข้ามาก็
ข้าว ข้าวขาวอะนะ
เนี่ยครับก็เป็นตัวปรับตัวเลข
เลย ต้องมาเป็น
เราอยากได้ขาวแค่ไหนเราก็หมุน
แต่มีตัวนี้ตัวเดียวแต่อื่นไม่ต้อง
ใช่ครับ อย่างอื่นไม่ต้องทำ
ทำอะไรมากนะ
เวลาเราจะสีข้าวแล้วก็คลายน็อตตรงนี้ครับ เราคลายแล้วก็ดึงนี้เปิดพอประมาณนะครับอย่าเปิดใหญ่ไปครับ
อ๋อเข้าลงไปแล้ว
จะเปิดลงเยอะ
อ้าวนี่ฮะ เนี่ยลงมาดูข้าวมันอยู่นี่นี่ ข้าวมันจะลงไปแล้ว นั่นแล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวปล่อยข้าวเห็นไหมลงไปแล้ว
รู้เป็น
ดูอยู่
ตัวนี้อาจจะเป็นตัวดักข้าวถ้าเราเปิดใหญ่ไปครับตะแกรงมันร่อนไม่ทันมันก็จะไหลไปข้างล่าง
เออใช่ใช่
เดี๋ยวทำไมโลกสีแก่ครับใหญ่
เสร็จแล้วเราก็ปล่อยข้าว
ลุงมาปล่อยข้าวแล้วนั่นน่ะ
ให้เปิดมารูที่สองนี่นะครับ
เปิดที่รูที่สอง
ช่วงแรกๆอ่ะมันจะมีข้าวเปลือกปนมาเรายังไม่ได้ปรับเราก็
ไปที่เบอร์3ก่อน
เราปรับไปเรื่อยๆครับแล้วดูข้าวถ้ามันยังมีข้าวเปลือกปนมาเราก็ปรับเพิ่ม
ปรับทีละแก๊ก อ๋อ
เนี่ยถ้าเราปรับได้แล้วนะเราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปสีใหม่
อ๋อเอาไปกลับไปสีใหม่ โอ้ขาวแล้วอ่ะ
อยากได้ขาวกว่านี้เราก็ปรับเพิ่ม
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็สวยนะครับ
นะครับ
ประมาณเบอร์5 6 7ประมาณเนี้ยครับ
ทำไมไม่ถ่ายวิดีโอไปให้แกดู
ถ่ายอยู่ นี่ครับขั้นตอนนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ
รูที่สอง
รูที่สองนะ1 2นะรูนี้ สีข้าวนะครับ
กับหน้ากล้อง
ตัวนั้นตัวอะไรอ่ะ ปรับลมใช่ไหม อ้าวให้แกดูนี่แหละ นี่
เนี่ยลุงก็ดู
<laughs>
เรา
โอเคครับ ระวังหลังนะลุงระวังหลัง
แน่นอนก็เป็น
เนี่ย
เนี่ยเวลา แล้วใครมาโทรมาลุงครับ
นะลุง
เวลาเลิกใช้งาน ปรับเป็นเลขของเขาเดี๋ยวผมออกรู้ว่า
ครับ
มันก็ปิดเลี้ยงมันอยู่ที่ว่า
นะครับสาธิตให้กับ
ใช้งานตัวนี้
พ่อใหญ่ให้เห็น
ดูที่สองคอนะ
ครับ แล้วก็ปิดเครื่อง ส่วนตัวนี้จะเปิดไว้เลยครับจะเป็นตัวดูดดอกหญ้าตัวดูดเศษดำพวกนี้ครับตัวนี้เราจะเปิดไว้ครับ
โอ้ ปิดไว้เลยโอเค <laughs> ขอบคุณมากครับ
ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไร
ไม่ต้องทำอะไรครับ
เห็นเปล่า
ถ้า อาการที่แกนนะครับมันจะเกิดเม็ด
ถ้าใช้งานไปประมาณ
มันสะบัดบอกมัน
สวยเลยทีเดียว
ปีสองปีครับข้าวมันจะหักแล้วมัน
โอ้
ทีเดียวสวยเลยเนี่ย
จะสีไม่สวยครับข้าวมันหักมัน
อ๋อโอเคโอเคครับ
ทีเดียวสวยเลย
จะมีแกบมีอะไรปนมา
ทีเดียวไปทำงานทีเดียวสวยเลย
กล้องอยู่ข้างหน้า
กล้องหน้า
กล้องอยู่ข้างหลัง
สวยเลย ไม่ต้องทำอะไรมากเลย
โอเคครับโอ้ เสร็จแล้วครับนี่ครับโอ้อย่างดีเลย
เอาไหมครับเดี๋ยวให้
เอา
ซีเมนต์ใส่ถุงให้
เอาครับเอาครับ
โอ้
แบม
เออเนี่ยเครื่องตัวเนี้ยแหละ
ข้าวมันบ่ จะเอาอยู่บ่เขา
เอา
เข้าสวยด้วย
แบม
ขอข้าวหน่อยนะ
โอ้ยเปีย
แบมลูกค้าขอข้าวเอาถุงมาใส่
โอเคครับ
เออ
พี่ใหญ่ได้ข้าวด้วย ข้าว2 ตันพี่ใหญ่
อันนี้ก็
ข้าว2 ตัน
จะเป็นชุดของแถมให้นะครับเป็นพวกชุดประแจชุดล้อครับ
ชุดของแถม ก็มีล้อนะครับก็มีกล่อง
เอาไปแล้ว
แล้วก็ประแจใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้องอัดจระบีใช่ไหมทั้ง
โอ้ย
ไม่ต้องอัดครับ
ไม่มีที่อัดจระบีอัดไปก็ข้าวก็
สวย ง่ายมากเลยผู้ใหญ่
อัดไปไม่ได้ครับเปื้อนข้าว
โอเคโอเคครับผม
ถ้าไม่อัดจระบีก็ใส่น้ำมันเครื่อง
ง่ายมากเลย
<laughs> โอ้น่าซื้อลุง
เออ
โอ้ยซื้อไปให้หยังสีข้าวโพดบ่
ไม่มีน็อตสักอันเลยนะ
สีข้าวแล้ว เอาเช็คดูเช็คดู
ง่ายมากเลย
โอเคครับเนี่ยเขาครบเรียบร้อยแล้วครับ
ซื้อมาแล้วซื้อแล้วซื้อที่อุบลแล้ว
ครับผม นี่ของแถมมันนะครับ
ซื้อ ข้าวหอม ข้าวหอมที่อุบลไปเลย
ประแจมีประแจ
แสดงว่าข้างในก็ยังไม่มีน็อตสักอัน อันนี้เพิ่งติดมาจาก
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเลยครับหมายเลข
ข้างในเลย
ลองเช็คให้เรียบร้อย
คุยผู้ใหญ่คน
เดี๋ยวเวลาขึ้นไปทำใบประกันเดี๋ยวให้เขาหยิบให้ครับ
หมายเลข คุยหมายเลข ที่เข้า
อันนี้จะมีหมด
เดี๋ยวคุย จ้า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 
โอเคครับเครื่องนี้พร้อมส่งจันทบุรีครับพริ้วครับผมให้กำนันให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับเนี่ย ครับ นี่ครับทุนประหยัดเลยนะครับตัวนี้ โอเค ตัวนี้ บดรำได้ครับถ้า สีมาจากนู่นลงไปก็มาบดละเอียดอีกทีครับตัวนี้ เลี้ยงหมูเลี้ยงปลาไปนะครับ
ฮัลโหล
ประมาณ 20,000 นะครับ 20,000 บาท
เดี๋ยวไปทำใบประกันก่อน
ครับโอเค
แล้วเดี๋ยวให้เขาหมายเลขบัญชี
เดี๋ยวเชิญข้างบนค่ะ
ไป
พาไปข้างบนเชิญข้างบนเลยตามมาเลยค่ะ
เดี๋ยว เอาจ่ายตังค์ครับเรียบร้อยจ่ายตังค์